เฮ้เฮ้ พวกแกน่ะทำอะไรลงไปวะ
คุณรู้ไหมว่าเจ้าหน้าที่แค่สองคนมาจากการ
แถมยังมาแก้ตัวอีก อ้อ ให้เธอเข้ามาได้
ให้คืออยากให้ฉันช่วยเลยเหรอคะท่านนายก
คุณช่วยบอกพวกเขาได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนั้น
มีผู้เสียชีวิตประมาณแปดรายค่ะ และศพของพวกเขาก็ถูกแยกค่ะ ทำได้ดีมากพวก ทำดีต่อไปนะ
นั่นมันประชดใช่ไหม อะไร
เฮ้ย ทุกๆวันฮาโลวีนหมอนั่นจะฆ่าคนมากขึ้น มันอยากที่จะให้คนอื่นรู้ว่าอะไรคือของจริงและอะไรที่ไม่ใช่ ไม่มีใครรู้เลยว่ามีใครถูกฆ่าตายบ้าง คิดว่านั่นเป็นแค่การแสดง ถ้าคืนนี้พวกคุณสองคนจับหมอนั่นไม่ได้ ฉันก็จะเอาพวกเขามาแทนเอง
ฟังนะท่านนายกมีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นในเมืองนั้นนะทั้งพวกลัทธิรอบๆและก็
บลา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 ฉันไม่สนใจลัทธิเพ้อเจ้อของนายหรอกนะจอน
แต่พวกนั้นมันเผาบ้านผมนะ
ก็บ้านของนายน่ะมันไม่ระมัดระวังไง มึงน่ะชอบเปิดเครื่องชงกาแฟทิ้งไว้อยู่ตลอดนี่
เฮ้ย
ฉันต้องการให้พวกนายสองคนแก้ไขปัญหานี้ คืนนี้ ไปซะออกไปจากลูกตาของฉัน
แล้วพวกเราจะทำยังไงต่อล่ะ
พวกเราจะต้องจับตาดูบ๊อบก่อนที่มันจะโผล่ออกมา
แม่ นี่เป็นวันที่น่ากลัวที่สุดของเดือนที่น่ากลัวที่สุดนะ มันคือความสุขที่สุดสำหรับแม่เลยนะตื่นเร็ว
ไอ้หนูนี่เสียงดังขึ้นทุกปีจริงๆเฮ้ยแม่รู้แล้ว ไปเตรียมตัวกันเถอะ
เย้
ฮาโลวีน
นายพร้อมหรือยังสำหรับวัน spooky ที่ดีที่สุดอ่ะ
อู้เดี๋ยวฉันดูก่อนนะ เฮ้ซูซี่อยากจะไปด้วยกันไหม
นายก็รู้อยู่ว่าฉันไม่ไปวันนี้หรอก เฮ้ยแล้วก็เลิกแกล้งฉันสักที ถ้ารู้ว่ามันดีต่อใจนายนะ
โอเค ฉันพร้อมแล้ว
Yes ฉันอดใจรอไม่ไหวละ ฮะ
เย้
เย้
เย้ ก่อนอื่นต้อง
มองซ้ายมองขวาก่อน เฮ้ยขอให้พวกเราสนุกมากๆและอย่าลืมเอาขนมกลับมาเยอะๆด้วยล่ะ เพราะฉันก็อยากได้ เฮ้ยฉันคิดถึง Trick or Treat จัง บางทีฉันน่าจะไปกับจูนนะ ฮะ เอ๊ะ
เฮ้โคตรสนุก
ตำรวจเหรอคะ ใช่ค่ะ มีคนพยายามจะฆ่าฉันค่ะ เฮ้ฮะจะว่าไปเสียงฉันก็ต่างไปจากเดิมมากเลย
เราขอให้พวกคุณช่วยค้นหาเด็กสเตอร์กิโลท็อปและตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับชายคนนี้
สวัสดี จุจุนเหรอ มีคนอยู่ข้างนอกบ้านแรกเขา
ดีใจด้วยนะที่เธอจะได้ลองอะไรใหม่ๆบ้าง เธอเอาอยู่แต่กับ
ตูจริงจังนะเว้ย
เอ่ออะไรนะ
เฮ้ย ฉันหมายถึงปีศาจคนที่จะฆ่าฉันเมื่อนานมาแล้วเนี่ย
บางทีมันก็แค่ตัวผีละมั้งลีล่า <laughs> ลีล่า ฮัลโหล
อยากจะได้ลูกอมหน่อยไหม เฮ้ย นายรู้ไหมนี่มันเดือน Spooky Month นะ
<laughs> แล้วเธอคิดจะทำอะไรล่ะจะให้ฉันกินอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ อาจารย์ โอ้
เออเออ แกอยากให้ผมทำ เออเลยได้รับโทรศัพท์จากใครบางคนละและเขาก็บอกว่าเป็นคุณ
เขาอยู่ที่ห้องใต้หลังคาบ้านฉันเขาอยู่ที่นี่
ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยนะครับคุณ
เขากำลังจะไปหาลูกชายของฉัน
เฮ้ยคุณอยากจะได้ชุดไหมอ้าว
เออนั่นมันไม่คุ้มหรอกคุณต้องใจเย็นๆก่อน
ไอ้นี่คุณ
เป็น
นะครับคุณ
เป็นบ้าอะไรของ
ไม่ได้เธอจะต้อง
ผู้หญิง
คุณเนี่ยอยู่ดีๆก็ตีหัวผม
เดือดร้อนแน่หยุดมันเดี๋ยวนี้
ตาย คุณพยายามจะฆ่าฉันนะ
นี่คุณเสียสติไปแล้วเหรอ มานี่เลยไอ้พวกเด็กเปรต
หลอกหรือเลี้ยง
โทษทีนะแต่เธอเพิ่งพังประตูบ้านฉัน โอเคโอเคโอเคก็ได้เอาไปเลย ใส่หัวด้วย
ยัย ลูกหวานหรือคำสาปขนมหวานหรือเลื่อยเสนอหรือสยอง เพื่อนหรือเลือด ตายหรือโอ๊ย
โอ้ไปจากบ้านของท่านหลอดหน้าไอ้พวกบูชาปีศาจ
พวกเราไปที่ป่ากันเถอะ
ยัย ไปที่บ้านผีสิงกันเถอะ ยัย แฮ่ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านที่ร้อนที่สุดนะครับท่านสุภาพบุรุษและอย่างที่ทุกคนเห็นฉันน่ะเป็นแวมไพร์ตัวจริง ดูดูเดี๋ยวกูลองให้ดูไม่กูหายตัวได้ที่นี่ก็เข้าไปกันเถอะ แล้วหวาดกลัว <laughs> ไอเริ่มจับ สบายดีเจ้าปีศาจตัวน้อยเจ้าอยากที่จะลองหวาดกลัวดูบ่
นายรู้หรือเปล่าว่าถ้านายกินสมองคนรสชาติมันแทบจะไม่ต่างจากเนื้อของวัวเลยนะ
เอียงก็ ยัยแฮ่ ว้า ยัย โอ้เดี๋ยวดูดิสิ เออ นั่นมันดูสมจริงสุดๆไปเลย
สุดยอดจริงๆเลยแล้วก็ไปหาขนมเพิ่มกันเถอะ
คุณลีลาคุณควรอยู่ในบ้านและล็อกประตูทุกบานไว้นะครับ
แต่ลูกชายของฉันกับเพื่อนของเขาอยู่ข้างนอกนะ
ไม่ต้องห่วงครับคุณลีลาเราจะหาพวกเขาเจอแน่เอาละตอนนี้เรากำลังมองหาตัวอะไรอยู่
คือลูกชายของฉันใส่ชุดโครงกระดูกนะคะ
เออคุณช่วยเจาะจงมากกว่านี้ได้ไหมครับ
เฮ้ยแล้วก็มีเพื่อนของเขาที่ใส่ชุดฟักทองด้วยค่ะ
แย่ละ
ใช่คือแค่ขอให้คุณล็อกประตูบ้านไว้ก่อนนะครับ
หวีก็ได้แต่ได้โปรดเร็วๆด้วยล่ะ
พวกเรากำลัง
จูนมานี่หน่อยฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอได้จ้ะเพื่อนสาวแล้วมีชุดไหมเร็ว
แล้วเราจะทำอะไรกันต่อล่ะ
โอ้มีอยู่ที่ที่พวกเราจะได้ขนมอยู่ล่ะ
เควินไง
เฮ้เฮ้เฮ้เด็กเด็ก
สวัสดีครับคุณแฟรงค์
คุณช่วยพาเราไปร้านขนมหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้เฮ้ไม่เด็กๆฉันอยู่ในช่วงพักผ่อนอยู่เลยเย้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 
ต้องการอะไรหรอครับคุณผู้หญิง
ไม่ใช่นายหรอกจ้ะ อืมเอาให้ฉันทุกอย่างและเอาอย่างละสองด้วยเลยจ้ะ
เออได้ครับริกช่วยฉันเอาทุกอย่างมาอย่างละสองหน่อย
ได้เลย
และเร็วๆด้วยล่ะ
โอ้ไม่โอ้ไม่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 
เอิมคือพวกเราแค่อยากได้ลูกกวาดฟรี
ไม่ใช่วันนี้หรอกพวกแกน่ะทำให้ฉันมีปัญหามามากพอแล้ว
เราไปทำอย่างนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
ฉันต้องฝันร้ายเกี่ยวกับพวกแกพวกแกทำให้ฉันพิการทางสมองฉันต้องทนโดนตุ๊กตาพวกแกทำลายและไม่นานมานี้ก็มีเลือดไหลเต็มไปหมดเลยและฉันต้องเป็นคนทำความสะอาดทั้งวัน
เควินมันก็แค่เลือดปลอมนะ
จะเป็นเลือดปลอมหรือไม่ก็ตามพวกแกก็ยังทำให้ฉันมีปัญหาอยู่ตลอดเฮ้ เห็นนั่นไหมนั่นแหละปัญหา เด็กๆเจ้านั่นมันตามพวกนายมาทำไมอ่ะ
เราไม่รู้ว่าเขาติดตามเรามาด้วยซ้ำอ่ะ
บางทีเขาอาจอยากได้ลูกกวาดอะ
เฮ้ยช่วยกูด้วย
ฉันลาออก
อะอะไรนะไม่กลับมาก่อน เชียร์ละใช้ไม่ได้ผล โอ้ย
เควินคุณโอเคไหม
ไปข้างนอกเร็วเด็กๆเร็ว เว้อเว้อยังน้อยก็เคาะประตูหน่อยสิ
พวกเราก็แค่อยากจะได้ลูกกวาดเองนะเควิน
ใช่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไม
นี่
จริงเหรอ
ขอบคุณนะเควิน
ขอบคุณนะเควินไอ้พวกนี้ชักจะ
นายต้องเจอเรื่องแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ
เออก็มีบ้าง ว้าวว้าวพวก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 นี่นายมีปัญหาหรือไงฮะ เดี๋ยวนะนี่นายจะมาฆ่าพวกเราอย่างนั้นเหรอ
ไม่ฉันแค่จะมาบอกว่าพวกเด็กๆกำลังขโมยลูกกวาดของนายอยู่ อ่าชิ
มันอาจจะดีกว่านี้นะถ้านายซื้อชุดมาน่ะ
อ่ารู้ไหมครอบครัวของฉันว่าอยากให้ฉันอยู่กับพวกนายเลยว่ะ ยากชะมัด
นายรู้ใช่ไหมว่านั่นมันชุดน้องสาวฉัน อืม เราอาจจะเอาชุดจากที่นี่ก็ได้นะ
โอ้เป็นความคิดที่ดีมากเลยโรเบิร์ตเฮ้ อืม อืม อะไรแกมีปัญหาหรือไงมึงอยากจะมีเวลาที่เลวร้ายอย่างนั้นเลย
อีก
ใส่หัวไป
อะไรล่ะนั่นน่ะ
แรปเปอร์ไง
นั่นดูไม่น่ากลัวเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยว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 พวกแกจะเอาลูกกวาดพวกนั้นไปไหนกันล่ะฮะ
เพื่อไปเอาขนมเพิ่มไง
ฉันคิดว่าแบบนั้น
โอ้อย่าหวังเลยนายยังไม่ได้แต่งชุดเลยนะ
อะไรนะแต่ฉันใส่ชุด
เฮ้ยเด็กๆเราขอขนมหน่อยได้ไหมน้องสาวของฉันไม่สบายเท่าไหร่นะและฉันสัญญากับเธอแล้วว่าจะเอาขนมกลับมาให้เธอ
ไอ้ตีพังหมดได้สิ
อ่าเยี่ยมขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณอีกครั้งนะพวก
ด้วยความยินดีโรเบิร์ต นายคิดว่าแค่นี้พอไหม
พวกเราก็หาเพิ่มได้นี่และเราเฮ้ย
นายรู้หรือเปล่าวัฒนธรรมอาหารต่างๆชอบใช้เลือดเป็นเครื่องปรุงและนั่นรวมถึงมนุษย์ด้วย คือ ยับลูกกวาดฟรี
อ้ายเวยไงไม่เป็นไรโรเบิร์ตพวกเราหาใหม่ได้ คุณมีปัญหาใหญ่แล้วล่ะคุณเรโน
โอ้ไม่
ฮ่า แล้วนั่นมันชุดอะไรล่ะนั่นน่ะฮะ
เอ่อแรปเปอร์ครับ
อ่ะลูกควรจะดูสง่างามกว่านี้นะเหมือนกับแวมไพร์
โอ้ โหโหโหเวลากู
เข้าไปข้างในรถได้แล้วเรโนลูกไม่ควรมายุ่งกับพวกเด็กชั้นต่ำแบบนี้หรอกนะ
ผมขอบอกลาเพื่อนก่อนได้ไหมครับ
ได้
นี่น่าจะช่วยได้นะเฮ้ๆลาก่อนนะพวก ช่างเป็นคืนที่น่าขนลุกทำให้กลัว
ให้ผวา
การคานที่น่าขนลุกจากด้านล่างจงกลัวและย้ายไปรอบๆ
นายรู้หรือเปล่าวิธีฮาลาทำให้เนื้อสดนุ่มขึ้นนะฮะ
เอ่ออะไรนะ
ฉันคิดว่าเขาอยากจะเล่นซ่อนหาน่ะ
โอ้เหมือนในหนังสยองขวัญใช่ไหม
ใช่ แล้วถ้าพวกนายชนะฉันก็จะเอาลูกกวดให้เยอะๆเลย
ยัย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ไม่เป็นไรนะลีล่าเราจะต้องหาพวกเขาเจอแน่ เอ่อแม่ทำไมพวกแม่ไม่มีชุดน่ะ
ลูกอยู่นี่นี่เอง <laughs> ลูก
ขอบคุณพระเจ้าที่พวกเธอยังไม่เป็นไร
มาเร็วกลับบ้านกันเถอะ
แต่แม่พวกเรากำลังเล่นอยู่แล้วเล่นอะไรอยู่อะ
ซ่อนหากับชายหนุ่มตัวใหญ่อ้วนๆแดงๆอ่ะ
โอ้ไม่นะเขาข้ามถนนโดยไม่บอกทาง
เออ
แสดงได้ยอดเยี่ยมมากเหตุการณ์สุด Amazing
โอเคกูเชื่อละ ทุกคนสบายดีไหม
คุณพาพวกเรากลับบ้านได้ไหม
ในที่สุดเราก็ทำได้
ใช่ถึงเวลาบอกท่านนายกละ
เฮ้
แล้วร่างเขาอยู่ที่ไหน ใจตัวเอง เฮ้ย เฮ้ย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 
ไม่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  พวกเราไม่นะว้าวนี่นายทำอะไรอยู่เนี่ย
นายก็รู้อยู่ว่าพวกเราชนะแล้ว
แกนี่มันไม่รู้อะไรสักเลย แกไม่มีวันนี้ฉันได้ ฉันจะติดตามพวกแกจนกว่าพวกแกจะตาย เออ นายคิดว่าเขาตายหรือยัง
เฮ้ยเวรแล้วไม่น่าใส่ชุดนี่เลย ขอโทษเรื่องนั้นด้วยนะ
พาเรากลับบ้านหน่อยได้โปรด
ได้โปรดเถอะ
สวัสดีเพตตี้เหรอใช่เรามีร่างของเขาให้เธอแล้ว
เออ เออ นายรู้หรือเปล่าว่าเนื้อมันนุ่มแค่ไหน ฉันจะให้นายดูเดี๋ยวนี้แหละ
เออ เออเออเออ เออ เออ เออกูตายแล้ว
อะไรตอนไหนอะไร
นี่คุณตาซูซี่ดูทั้งหมดที่ผมมีนี่สิ
หนูทำได้ดีมากเลยไอ้หลานชาย
เธอไปเอามาจากไหนเนี่ย ฉันขอได้ไหม ขอบคุณมากๆนะคะ
ไม่มีปัญหาเลยครับ
ขอโทษนะเราไปหาลูกชายฉันได้ไหม ใช่ตอนนี้ฉันเป็นห่วงอะ แม่ครับแม่สนุกกับวันฮาโลวีนแค่ไหนเหรอ
โอ้เดี๋ยวแม่จะให้ลูกดูนะ ดูสินี่แม่เองตอนที่แม่อายุเท่าลูก
โอ้แม่ก็เล่นซ่อนหากับเขาด้วยเหรอ
ใคร
คนนี้ไง แม่ครับ แม่รู้จักเขาด้วยเหรอ ไม่เป็นไรครับแม่มากินขนมกันเถอะ ไปดูหนังสยองขวัญกัน
เฮ้ยมันเป็นแค่จินตนาการเองมั้ง คงไม่ใช่เขาหรอก อืม
เย้เย้เย้ บูกะ เลิกน้ำตาล แอปเปิลเนี่ยละฮ่า ฮ่าฮ่า